TK นี่ใส่
16 ดอกได้ ทางละ8ได้
สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องบันทึกไว้เนาะมื้อนี้ก็สิพาทุกคนไป ฟังเสียงตู้ออเดอร์ซี่เนาะอยู่บ้านพุ่นแหละนาซายพุ่นแหละ ตอนนี้ก็กำลังสิเดินทางออกไป ก็สิบ่ได้ว่าหยังหลายเนาะโอเคไปฟังเสียงกัน คือตอนนี้มาฮอดนาซายแต่ว่าหาเฮือนบุญ <laughs> หาเฮือนบุญบ่เห็น
หาเงินบุญบ่เห็นเลย
มาโมบุญนี่แหละมาเฮ็ดบุญพอดี เฮ็ดบุญแจกหาลุง
เหรอ
ก็เลยสิมาโมบุญแต่ว่าหาเฮือนบ่เห็น
อันตัวสองตัวบนล่างอันเอาตัวสักพาด
ก็หาเลาะเบิ่งแหละ
อันสามตัวละ100คูณ100
ตามการสอบถามว่าซอยวัด
เออเออ
ก็สิแม่นซอยใด
ได้ต่อจานบุญกว้างหรือว่าชีวิตสำนักงาน เลขน้ำมึงแทงเอง
อ๋อคนนี้ซื้อเลขคนนี้
ซื้อเลขให้เขา
โอ้เห็นแล้ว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 นี่เสียงตู้ดังนี่ ตัวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว บึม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 เลย เดี๋ยวรอฟังเนาะทุกคนเนาะมาฟังเสียงตู้ เขาเจ้าว่าวงนี้ดังดัง ดังขนาดเขาเจ้าว่า หาบอลจอดรถก่อนจอดอยู่ใส่ โอ้ บึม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  โอ้มีมากระลอกน้ำ มาจากหน่วยมาจากหน่วย นี่ในงาน2 4 6 8 10นี่คือหน้างาน มาจอดรถก่อน โอ้ เสียง มีธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือมาฟังเสียงตู้ออเดอร์4สูตรยอดฮิตยอดนิยม สูตรประจำทางเลข10นิยมกันขนาด โอเค ไป พร้อมละเดี๋ยวไปฟังเสียงตู้กัน รับประกันความมันความม่วน แน่นตับแน่นอนพี่น้องไป TK นี่ใส่
16 ดอกได้ ทางละ8ได้
ดินเบส
เออเบอร์ 10เลย
แม่นเบิดนี่เนี่ย
แม่นเบอร์10เลย
ดินเบสเบอร์10
โอเค
อ๋อ
ตัวนี้มันขับเสียงกลางมีซื้อ1,200ขับเสียงกลาง8ดอก
ตัวนี้ XL นี่ครับเสียงกลางวะ
เป็นไง1,200
1,200ครับกลาง ครับกลาง4ดอก
8
8ดอก8ดอกแล้ว ใส่ของ TK
เค8000
T8000 เปิดเลข9
ที่ทรงถึงดวงวิญญาณของ ลูกเอา
ประหยัดไฟอยู่หรอวะ ลิ้นไฟต่ำนี่สบายเนาะ
ผู้เอามาให้กะ
ฮะ
สุพีเอามาให้อะ ตัวเนี้ย
เอามาแต่ไทยพุ่นหรอวะ
เอาไปเลย
TK แบรนด์ของ
ทีมงานเรา
ไอสุธรรม แต่ตอนนี้รู้สึกว่าเพิ่น
นี่ ลำหนามาทางนี่
แต่ตอนนี้คือว่าเพิ่นเปลี่ยนชื่อใหม่
เอ้ย
มาเบิ่ง เครื่องมิก ตัวนี้นะครับยังไงเนี่ย
แจ็ค
ตัวนี้ลีดแจ็ค มิกกลาง แบรนด์ TK
เฮ้ย
มิกของยามาฮ่าบ่
จะหาเพียงน้องนี่อย่างมั่นคง
มิกเซอร์ กำลังฟ้อนละวง
จะซื้อจะตรง ต่อสาวคนพาง
เดี๋ยวไปฟังเสียงข้างหน้า
ยินบ่น้องเสียงไอ้ห้องเป็นเพลงกองส่ง ด้วยฮักด้วยความลุ่มหลง จึงห้องเพลงส่งบอกนวลน้องนาง เพียงเท่านี้ไอ้ขอ
อันนี้แม่นดอกกิฟ
ให้น้องรอ ไอ้อีกเดือนหนึ่ง ข้าดองฟังทำบ่ถึง ขอยังอดก่อนสามไว้ ไอ้จะแต่งแพ้ ไอ้จะบ่แปร
เดี๋ยวมาฟังเสียงข้างนอก
เปลี่ยนเป็นลายใหญ่ ไอ้นั้นผิด คำสัญญาไว้ ลงโทษให้ได้เด้อสาวคนพาง อาจารย์สามคนเดียวเลย เฮ้ย
ลองใส่
อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอย่างเดียว
หูฟังลองเบิ่ง มาฟังเบิ่งเสียง ตู้เบส10หน่วยนี่คือไซส์ TK 8000 ครับ เสียงกลางไซส์เป็น XL 1200 มาพอดีถึกช่วง ฟ้อนละมง
ได้ยินบ่น้องเสียงไอ้ห้องเป็นเพลงกองส่ง ด้วยหางด้วยความลุ่มหลงจึงห้องเพลงส่งบอกนวลน้องนาง เพียงเท่านี้ไอ้ขอ ให้น้องรอไอ้อีกเดือนหนึ่ง ถ้าน้องทองคำบ่ถึง
อาจจะว่าเมื่อเด้อ
ขอยืนพูดก่อนสามไว้
แม่บ้านนาซายอย่าพาเมื่อเด้อบัดเด้อ
อายจะแต่งแท้ อายจะบ่แปร
เป็นตาย้านขนาดเนาะ
เปลี่ยนเป็นหลายใจ หากอายยังผิด
ใช้ดอกไฟ
คำสัญญาไว้
ใช้ร่วมกัน
ลงโทษให้ได้
มีดอกไฟเราเชียบไปภาค
เด้อสาวคนพาง
ใช้ร่วมกันแหละ มันอยากแพ้แอม
อีกหนึ่งรอบแล้วจับปีเด้อ อีกหนึ่งรอบ
ยาวขนาดเนาะ ยก
หากินน้ำกลางตู้รถบาทนี่ อีกหนึ่งรอบเด้อจะเผาขยับเจ๊แต่งเฮา เพื่อเป็นประคันบ่พอดลูกพ่อว่าเป็นมันรถมานี่ จะเผา
ที
สองบ่
โมยกสองตัวแต่ว่าใส่ตัวเดียว
เท่าสองแรกสองบ่
ใส่ตัวเดียว
เจ้าเท่าสองแรกแปดเจ้า เอาเจ้าเจ้าพวกเราคนเหนือเลย อย่าบ้าเลย เฮ้ย เฮ้ย
ป้อนแม่เจ้าก็ได้
เอาเจ้าเลยควายผู้ชมนี่มาเอามือนี่
ลองดูจากตาเบิ่งสิลองเล็กน้อย
นะ
ลองจ้ะ
เอาเจ้าเลย
คืนนี้อยู่ห้านนะในเงินล้านปลายแล้วคืนเนี่ยมันชุกคนหลายเนี่ย
อย่าเลยอย่างเลย
บักทหารนะมาเอาว่า3-4 แสนยังเงิน7 แสน
พร้อมด้วยทีมงานโลดนี่ สาวพันเดือกันหลายยุ่งมันนี่ เอาเจ้าเลยเลย
โอ้ญาติเด็กน้อยลิ้น <laughs> เบิ่งนะแม่ ปูได้เลย
เอาเจ้าเลยพี่น้องเด้อ
โอ้ได้เลย
รอบนี้จะเป็นเกียรติเป็นแล้วไป
กำไรกำไรลงอีกลงอีกลงอีก
ถ้าไปบ่พอด
ลงอีก
อายุพ่อว่าพิษมันนี่
ลงได้ไหม
เฮ้ย
ลงยังลงยัง ลงกบ
เอาเชิญเลยเฮียอย่างเลย
อันนี้ผู้ดึง มันหมานเด้อ
เชิญเชิญเชิญ เชิญรถพี่เลยว่าพระพุทธแก่เก่าเวทีเลยมันนี่ บ่เอา
อ้าวกบกบ
บ่พี่โลด
กบ
บ่เต้นอยู่พุ่นบ่เต้นอยู่พี่ บ่เปิดได้มันนี่ มาตาเวทีแล้วพี่น้องเอ้ยสู้เขาโลดมันนี่
นี่เจ้าลงตามมานี่
ข่อยคนตังไม่นี่ ว่าใจไม่มันกระดังพี่น้องเอาเขาจะเด้อ
<laughs> ญาติกันดึงมานี่
สาวบ้านดอนชายดิเอาเขาจะเด้อ
ญาติกันดึงเลย
เอาไก่
ไก่
เอาคือได้กูบาท
หอมชอบเชื่อ ว่าเอาเขาจะเลิก
ไก่
หยุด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 
ไม่เคยลิน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนอย่างที่เอาหยุดก่อน เอาเชิญเชิญเชิญ
เอาหอบสุดท้าย
เฮียอย่างเลย
ลงยัง
เอาเมื่อจากทองเด้อจากสีเด้อ
กุ้งเอาอีกแล้ว กุ้ง
สาวเมืองสังทองมาจากกันอาจารย์ศรีวิไลเฮาว่าเพิ่นขอมาสาวเมืองสังทองเนาะพี่น้องเนาะ
บอกแล้วให้ลงตาม
เจ้า
เอาลงนะแม่ลงนะแม่ลงนะแม่
อยู่ตรงอยู่ตรงอยู่ลงตรงอยู่เจ้าเจ้าเจ้า สาวเมืองสังทอง สาวบ้านนาทราย
กุ้งไก่
เอาไปเจ้าเลย
ไก่เด้อ
อีหล่าครับเป็น นี่ สาวเมืองสังทองไอ้เด้อจากสีเด้อ
ฮะ ลงก่อน กระปู
มาแล้ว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 เอาสาวเมืองสังทองเด้อบาทนี่เอาแปดรอบทอดนี่
เอาปูกุ้ง
ปูอีก ปูอีก มาเฮ็ดบุญแล้ว ลงยังลงกบอะไร มางานแจก มาโมบุญพอดีมา ลิ้นมากระลอกลิ้นอันนี้ ลิ้นกุ้งไก่
กันลงภาพไปนี่ได้5,000ดูมันมีเต้ามีกบไปเลย ทุกคนลงภาพไปนี่ได้5,000 1,000อ่ะทุกคนมันออกมามีเต้ามีกบ
ลงคาบ5,000
เออ ใกล้ใกล้เต้าแบบนี้ ปูใกล้แบบนี้
เอาลงอีก ออกยัง กุ้ง กุ้งเลย
กุ้งสองโต
กุ้ง โอ้ดวงกำลังมาแล้ว
โตได้2,000
2,000ได้2,000
สองโตเด้มันมีสองโต
เอากระปูเข้ามานี่ กระปู
เอาเฮียงเต็งไว้ในด้านลูก
ลงไก่ลงไก่ เอาดึงดึงดึง เอามาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
เต้าปูเด้อ
ไก่มาได้ <laughs> ส่วนเมื่อเลย ส่วนเมื่อแหละ
1,000เงิน1,000ได้พัน
ได้เท่าไหร่
ได้กำไร 5,000
เงิน1,000ต่อเอาหมู่ได้5,000
แม่ลง10ก็ได้10ตีเดียว
คูณกันไปเลยเอาแม่นลง 10ได้10ลง20ได้20สมมุติว่ามันออกกันปูสองเทื่อ
ได้
ก็ได้40ประมาณนี้
ไม่เคยลิ้นสัก ได้คู่บ้านเราชื่อจนงงก่อนจนเนมนะ